บาร์เบอร์เห็นน้องแมว อย่าไปแกล้งน้องนะลูกอย่าไปแกล้งน้องนะ อย่าไปแกล้งน้องนะ หนูจะไปแกล้งน้องนะคะไม่เอานะ น้องเขาอยู่เฉยๆนะอยากไปหาน้องเหรอ ยังไง เดี๋ยวดมฟึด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  น้องก็นอนเฉยเนี่ย น้องก็นอนเฉย แมวบ้านแถวนี้ค่ะแถวนี้แหละนะ แถวนี้ ไปไหนคะหนูจะไปไหนหนูจะไปไหนคะ ไปไหนไม่ไปไม่ไปมานี่ค่ะ อยากไปไหนอยากไปไหน อยากไปไหน จะไปไหนคะจะไปไหน หาน้องเหรอ เอ้ยไปหาน้องเหรอไปแกล้งน้องทำไมล่ะน้องเขาอยู่เฉยๆน้องก็มองพี่พี่ก็มองน้อง ดูดิน้องมองตาไม่กระพริบเลย มองตาพี่ไม่กระพริบเลย พี่จะไปไหนล่ะเบิร์ดจะไปไหนแล้วลูกเบิร์ดจะไปไหน น้องเขาไม่เล่นกับหนูหรอกลูกน้องเขาไม่เล่นกับหนูหรอก อยากไปเล่นกับเขาค่ะ